สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะปาก็จะมาชวนเพื่อนๆทำกระทงในรูปแบบใหม่ จะเป็นการทำจากกระทงดอกหญ้าหางกระรอกในลักษณะนี้สวยงามแปลกใหม่มากๆค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยนะคะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีหญ้าหางกระรอก ฐานกระทง จะใช้ความกว้างอยู่ที่ 7 นิ้ว สูง 2 นิ้ว ธูปเทียนกรรไกรตะปูเข็มตัวแม็ก ในส่วนของดอกไม้จะใช้หรือไม่ใช้ก็ตามสะดวกค่ะ เราไปดูวิธีการทำกลีบนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกในส่วนของดอกหญ้าหางกระรอกที่สวยงามเท่ากันในลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ โค้งปลาย ให้มาติดกับฝั่งด้านโคนแบบนี้ แล้วก็ใช้เทปใสนะคะ ติดด้านล่างในลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อได้ระยะตามที่ต้องการเราก็นำกรรไกรมาตัดมุมด้านล่างแบบนี้นะคะ ในส่วนของกลีบที่1ก็จะเสร็จไปแล้ว ต่อไปนะคะ กลีบที่2เราจะทำทั้งหมด2ดอกเรียงซ้อนกันสูงต่ำในรูปแบบนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆนำดอกหญ้าหางกระรอก1ดอกมาก่อนนะคะ แล้วก็โค้งปลายเหมือนเดิม ต่อไปดอกที่2ค่ะ โค้งในลักษณะเดียวกันนำมาซ้อนด้านหลังนะคะ โดยเว้นระยะตรงส่วนของมุมกลีบด้านหน้าให้ต่ำกว่ากลีบด้านหลังแบบนี้ เมื่อได้ระยะตามที่ต้องการแล้วก็นำเทปใสมาติดด้านล่างเหมือนเดิมค่ะ พันให้แน่นกันหลุดนะคะ จากนั้นก็นำกรรไกรมาตัดเก็บมุมตรงส่วนของด้านล่างให้ดูเรียบร้อยสวยงามค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้กลีบทั้งสองแบบแล้วนะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการประกอบกลีบชั้นที่1จัดระยะให้ได้ตามที่เหมาะสมแบบนี้ค่ะ และกลีบต่อๆไปนะคะ ปักเรียงวนขวาหรือว่าวนซ้ายก่อนตรงนี้ก็ตามถนัดค่ะ ในส่วนของมุมดอกเราจะหันตรงส่วนของมุมดอกที่เป็นวงเล็กขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะ ปักเรียงให้เต็มฐานชั้นแรกไปเลยค่ะ และจำนวนในการทำกลีบปาก็จะไม่เน้นจำนวนให้เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับขนาดฐานความกว้างของฐานกระทงที่เพื่อนๆนำมาใช้งานค่ะ อย่างในตัวอย่างในคลิปนะคะปาก็เลือกใช้ในส่วนของฐานอยู่ที่ความกว้าง 7 นิ้ว สูง 2 นิ้วนะคะ การทำกลีบในรูปแบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะทำง่าย แล้วก็เป็นวัสดุหาได้จากธรรมชาติตามท้องถิ่นพื้นบ้านของเราทั่วไปค่ะ ปักเรียงแล้วก็จัดระยะให้ได้ตามที่ต้องการวนไปนะคะ ค่ะการทำคลิปในรูปแบบนี้นะคะ ถ้ามีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้กับช่อง YouTube PPP Channel และเพจ Facebook ปลา DIY งานฝีมือดอกไม้ใบเตยด้วยนะคะ ค่ะและกลีบนี้นะคะก็จะเป็นกลีบสุดท้ายของชั้นที่1ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะต่อไปก็จะเป็นการประกอบกลีบชั้นที่2นะคะจะระยะให้ได้ตามที่เหมาะสมแบบนี้ค่ะเป็นการประกอบกลีบเดี่ยวนะคะ และกลีบต่อไปเพื่อนๆจะปักเรียงวนไปทางขวาหรือว่าวนไปทางซ้ายก่อนตรงนี้ก็เอาที่เพื่อนๆถนัดเหมือนเดิมเลยค่ะ ค่ะนอกจากการทำคลิปกระทงแบบต่างๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันแล้วในส่วนของช่อง YouTube PPP Channel และเพจ Facebook ปลา DIY งานฝีมือดอกไม้ใบเตย ก็ยังมีการทำคลิปอย่างเช่น การพับเหรียญโปรยทาน วิธีการร้อยพวงมาลัยดอกไม้สด วิธีการทำพวงมาลัยจากริบบิ้น การทำดอกไม้ธูปเทียนปักกระทง และการพับดอกกุหลาบใบเตยแบบต่างๆ อย่างเช่น การพับแบบดอกบานขนาดเล็ก การพับแบบดอกบานขนาดปกติ การพับดอกกุหลาบใบเตยดอกบานใหญ่ การพับแบบดอกตูม หรือการพับ แบบดอกทรงดอกกระเจียวค่ะ เพื่อนๆท่านใดต้องการรับชมคลิปเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้เลยนะคะ เราก็ปักเรียงแบบนี้ละค่ะวนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มรอบฐานชั้นที่2ปักให้เป็นลักษณะวงกลมนะคะ แล้วก็กลีบนี้ก็จะเป็นกลีบสุดท้ายของชั้นที่2ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการประกอบกลีบเดี่ยวชั้นที่3ค่ะ เราก็ปักเรียงให้เป็นลักษณะวงกลมอีกเช่นเดิม ค่ะอย่างที่ปาแนะนำตั้งแต่เบื้องต้นนะคะ ในส่วนของการทำคลิปแบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะทำง่ายเหมาะมากๆสำหรับมือใหม่หัดทำหรือว่าคนที่ยังทำไม่คล่องค่ะ แล้วก็วัสดุและอุปกรณ์ก็ค่อนข้างที่จะหาง่าย ก็หาได้ตามท้องถิ่นพื้นบ้านของเราทั่วไปเลยนะคะ ปักเรียงไปจนกว่าจะเต็มรอบฐานชั้นสุดท้ายเลยค่ะ เพื่อนๆจะประกอบตรงส่วนของดอกไม้เข้าไปด้วยก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ แล้วก็กลีบนี้นะคะก็จะเป็นกลีบสุดท้ายของชั้นที่3ค่ะ และอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ ก็จะเป็นการประกอบตรงส่วนของ การประกอบธูปและเทียนเข้าไปตรงกลางในลักษณะนี้ค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ